สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ มาพบกับครูอ้อมเช่นเดิม หลังจากที่เราหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาหาค่าของเลขโดดในหลักต่างๆค่ะ โดยเราจะใช้หนังสือเรียนเล่มที่หนึ่งนะคะ เป็นเล่มสีม่วงเหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า เจ็ดสิบหก ได้เลยนะคะ นักเรียนจะเห็นโจทย์ดังนี้ค่ะ โดยในเรื่องนี้นะคะ มันจะเหมือนเป็นเกมเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขที่หายไปให้ถูกต้อง เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เราเริ่มดูจากหลักหน่วยกันก่อน หลักหน่วยนะคะ เขาบอกสามลบกับตัวไม่ทราบค่าแล้วได้หนึ่ง สามลบอะไรได้หนึ่งคะ ก็ต้องสามลบกับสองเราก็เติมเลขสองลงไปเลย มาดูที่หลักสิบ จำนวนใดลบห้าแล้วเท่ากับสาม ก็แสดงว่าเอาห้าบวกสามได้แปดใช่ไหมคะ ดังนั้นแปดลบห้าก็ต้องเหลือสามเช่นเดียวกัน สองลบศูนย์ได้สอง หกลบหกได้ศูนย์ สามลบอะไรคะได้หนึ่ง แล้วก็คิดเหมือนเดิม ถ้าเกิดสามลบหนึ่งมันได้เท่าไหร่ ก็ได้สอง แสดงว่าสามลบสองก็ต้องได้หนึ่งเช่นเดียวกัน มันแค่สลับกันนะคะ วิธีคิดจำนวนอะไรที่ลบหนึ่งแล้วมันได้สี่ก็แสดงว่าสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า เราก็ลองคิดกลับเหมือนเดิมนะคะ ห้าลบหนึ่งมันได้สี่จริงไหม ได้สี่จริงแสดงว่าถูกต้องนะคะ ดังนั้นจำนวนในข้อหนึ่งที่เราได้ก็คือต้องเป็นจำนวน ห้าแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสาม ลบกับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าสิบสอง ลบแล้วมันได้เท่ากับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าเกิดมันได้ถูกต้องตามนี้แสดงว่านักเรียนเติมตัวเลขได้ถูกต้องค่ะ เราไปดูที่ข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองเนี่ยเป็นการบวกของจำนวนสองจำนวนใช่ไหมคะ นักเรียนดูเครื่องหมายดีๆนะคะ ว่ามันเป็นการบวกหรือการลบค่ะ อันดับแรกเราดูหลักหน่วยเช่นเดิม เก้า บวกกับจำนวนใดคะได้เก้าก็ต้องเก้าบวกกับศูนย์เราก็เติมศูนย์ลงไปในหลักหน่วยได้เลย หนึ่งบวกอะไรได้เจ็ด เราก็นับเพิ่มไปได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แสดงว่า หก เราก็มาเช็คคำตอบอีกที หนึ่ง บวก หก เท่ากับ เจ็ด ถูกต้อง เราก็เช็คไปทีละหลักได้เลยนะคะ สอง บวก สี่ เท่ากับ หก สี่ บวกอะไรได้ ห้า ก็ สี่ บวกกับ หนึ่ง ใช่ไหมคะ สี่ บวก หนึ่ง ได้ ห้า ถูกต้องนะคะ จำนวนอะไรที่ที่บวก ศูนย์ แล้วได้ ห้า บ้าง ก็มีแค่ ห้า เราก็เช็ค ห้า บวก ศูนย์ ได้ ห้า ถูกต้องนะคะ หก บวก สาม ได้ เก้า เราก็เติมตัวเลขได้เลยค่ะ นักเรียนเติมตัวเลขไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปเราไปดูที่ข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สาม เป็นการบวกเช่นเดิม อ่าอันนี้จะเริ่มยากขึ้นมานิดนึงนะคะ จำนวนอะไรที่บวกกับหกแล้วมันได้หนึ่งบ้างคะ บวกแล้วได้หนึ่งไม่มี แต่ถ้าเกิดบวกแล้วได้สิบเอ็ดมีใช่ไหมคะ ดังนั้นหกบวกอะไรได้ สิบเอ็ด เราก็นับไปเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แสดงว่าหกบวกห้าได้สิบเอ็ด เราเลยเติมหนึ่ง แล้วก็ทดอีก หนึ่ง ใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามีตัวทดแล้วหนึ่ง เราก็บวกธรรมดาได้เลยค่ะ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกอะไรแล้วมันได้เจ็ด อ่า สามบวกอะไรได้เจ็ด แสดงว่าเราก็นับไปได้เลยสาม บวกกับ สี่ ใช่ไหมคะ เราก็มาเช็คคำตอบก่อนนะคะว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมันตรงไหม หนึ่งบวกสี่เป็นห้าบวกอีกสองเป็นเจ็ด แสดงว่าตรงนี้ถูกต้องนะคะ ต่อไปศูนย์บวกกับอะไรได้แปดก็ศูนย์บวก แปด หนึ่งบวกอะไรได้ศูนย์ หนึ่งบวกอะไรได้ศูนย์ไม่มี มีแต่หนึ่งบวกอะไรได้สิบใช่ไหมคะ ดังนั้น หนึ่งบวกอะไรได้สิบคะ ก็ต้องเป็นหนึ่งบวกกับ เก้า อ่า เราก็เช็คดูหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์แล้วก็ทดอีก หนึ่ง แล้วเราก็ทำการบวกธรรมดาเลยนะคะหกบวกสอง มีอยู่หกบวกสองก็เป็นเจ็ด แปด บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็น เก้า ก็เติมเก้าลงไป ดังนั้นเหลือแค่สามบวกสองเป็น ห้า นักเรียนลองทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าเกิดใครได้คำตอบที่ ตรงกับคุณครูแสดงว่านักเรียนทำได้ถูกต้องนั่นเอง เราไปดูที่ข้อที่สี่กันเลย เรามาดูที่ข้อที่สี่ของเรานะคะ ข้อที่สี่เป็นการลบ เริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิม ศูนย์ลบอะไรได้หก ศูนย์ลบหกใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามีอยู่ศูนย์ลบหกไม่ได้ เพราะว่าศูนย์มันมีค่าน้อยกว่าหกแสดงว่าถ้าเกิดใครใส่เลขหกแสดงว่าผิดใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูใหม่ แสดงว่าศูนย์เนี่ยมันลบไม่ได้ มันต้องไปยืมหลักข้างหน้ามาให้มันเป็น สิบ สิบลบอะไรได้หก ก็สิบลบหกได้เท่าไหร่ ได้สี่ แสดงว่าสิบลบสี่ก็ต้องได้หก ใช้ความสัมพันธ์กับการบวกการลบนะคะ ดูในหลักสิบ อ่า อันนี้มันถูกยืมไปหนึ่งของเดิม มันถูกยืมไปหนึ่ง แสดงว่าในหลักนี้เราต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่ง อืม อะไรลบหนึ่งแล้วได้ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ แสดงว่าของเดิมมันต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่ง มันจะต้องกลายเป็น สอง ต่อไปดูหลักร้อย แปดลบสามเหลือ ห้า หลักพัน เจ็ดลบอะไรได้ห้า ก็เจ็ดลบห้าเท่าไหร่ เจ็ดลบห้าได้สอง แสดงว่าเจ็ดลบสองก็ต้องได้ ห้า ต่อไปหลักหมื่น ห้าลบแปดได้ไหมคะ ห้ามันน้อยกว่าแปด แสดงว่ามันลบไม่ได้ ห้าเขาต้องไปยืมหลักข้างหน้า ให้มันกลายเป็น สิบห้า สิบห้าลบแปดเหลือ เจ็ด ดังนั้นเมื่อถูกยืมไปหนึ่ง เราจะเขียนเลขเราก็ต้องบวกเพิ่มให้เขาอีกหนึ่งนะคะ จำนวนอะไรที่ลบกับสามแล้วได้สอง ก็สามบวกสองได้ห้า แต่ว่าของเดิมต้องมีเพิ่มอีกหนึ่ง แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นหก เมื่อเรากรอกตัวเลขครบแล้วนะคะ เราก็จะทำการเช็คคำตอบ โดยกดเครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ ลบกับ สามแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยสิบสี่ เมื่อลบแล้วนะคะ ได้คำตอบออกมาเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยหก แสดงว่าตัวเลขที่เราใส่ทั้งหมดถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะไปดูที่ข้อที่ห้ากันนะคะ ในข้อที่ห้าเป็นการบวก แปดบวกสองเป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทดหนึ่ง ทดหนึ่ง ดังนั้น สามบวกหนึ่งเป็น สี่ บวกอีกหนึ่งเป็น ห้า อ่า เขาใส่ให้เราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปหลักร้อย ศูนย์บวกอะไรได้แปด ศูนย์ก็ต้องบวกแปด ถึงจะได้แปด ใช่ไหมคะ หกบวกสามเป็น เก้า ถูกต้อง สามบวกศูนย์ได้ สาม จำนวนใดบวกกับสองแล้วได้หก จำนวนใดบวกสองได้หก ก็ต้อง หกลบสองได้สี่ แสดงว่าสี่บวกสองต้องได้หก ใช่ไหม เราก็เช็คดู ขั้นแรก สี่บวกสองเป็นหก ถูกต้อง ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สองทด หนึ่ง อ่า เราก็ทำการบวกต่อนะคะ สองบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสาม แล้วสามบวกกับอะไรได้แปด ก็ต้องสามบวกกับ ห้า เราก็ทำการเช็คคำตอบเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายในหน้านี้นะคะ ข้อที่หก เป็นการลบ เช่นเดิม จำนวนใดที่ลบ ด้วยสี่แล้วเหลือห้า เราก็ใช้ ห้าบวกสี่เป็นเก้า ใช่ไหม แล้วก็เติมเลขเก้าลงไป แล้วก็มาเช็คคำตอบก่อน เก้าลบสี่ได้ห้าจริงไหมจริง ถูกต้อง อ่า เราก็ทำไปทีละหลักแบบนี้นะคะ เจ็ดลบแปดได้เก้า แสดงว่าตรงเนี้ย เจ็ดมันลบแปดไม่ได้ แสดงว่ามันถูกยืมไปหนึ่ง ตรงนี้เหลือเจ็ด อันนี้กลายเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบแปดมันถึงได้เก้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้เมื่อเหลือเจ็ด เจ็ดลบอะไรได้สอง ก็เจ็ดลบ กับ ห้า เราจะต้องทำไปทีละหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยนะ ไม่งั้นจะทำให้นักเรียนคิดผิดได้ ต่อไปหลักพัน สี่ลบเจ็ดได้ไหม ไม่ได้ สี่ก็ต้องไปยืมข้างหน้า จากตรงนี้ก็เหลือห้า อันนี้ก็กลายเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบเจ็ดเหลือ เจ็ด ดังนั้นในหลักต่อไป ห้าลบอะไรได้สอง ก็ห้าลบสองเหลือสาม ดังนั้นห้าลบสามก็ต้องเหลือสอง ห้าลบหนึ่งเหลือ สี่ สองลบเก้ามันได้สามได้ไง ก็แสดงว่าตรงเนี้ยมันถูกยืมไปหนึ่ง ใช่ไหมคะ ถูกยืมไปหนึ่งมันถึงกลายเป็นสิบสอง สิบสองลบเก้าเหลือสาม ถูกยืมไปหนึ่ง แสดงว่าถ้าเกิดเรานับจากตรงเนี้ย เราต้องบวกเพิ่มให้เขาอีกหนึ่ง ของเดิม จำนวนอะไรที่ลบสามแล้วมันได้สี่ ของเดิมมันต้อง มันเป็นเจ็ดใช่ไหม บวกเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็น แปด เราก็ทำการตรวจสอบคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณได้นะคะ หากนักเรียน ทำการ ใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจสอบคำตอบแล้วเนี่ย นักเรียนได้ผลลบตรงกับตรงนี้แสดงว่านักเรียนคำนวณได้ถูกต้องนั่นเอง งานสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีขาวในแบบฝึกหัดที่ สองจุดแปด ค่ะ หน้า สามสิบสี่ ค่ะ ให้นักเรียนทำหน้าเดียวนะ หน้า สามสิบสี่ มีทั้งหมด แปด ข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ววันนี้ให้นักเรียนส่งที่คอมเมนต์ใต้โน้ตของวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ